ในวาระดิถีขึ้นบ้านใหม่ ในวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ้าน ที่สร้างด้วยความภาคภูมิใจ ให้พ่อกับแม่ ทดแทนบ้านหลังเก่า ที่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แม้ว่าท่าน สิล้มป่วย ด้วยโรค ความจำเสื่อมอัลไซเมอร์และก็เส้นเลือดในสมองตีบ ท่านบ่รับรู้รับทราบอิหยังแล้ว แม่ผม เริ่มล้มป่วย เจ็บออดออดแอดแอด โดยเฉพาะที่กระดูกสันหลัง หลังจากทั้งสองท่านได้ตรากตรำ ทำงานหนัก มาเพื่อลูก เพื่อหลาน มื้อนี้เป็นตัวแทน ของน้องทั้งสามคน ทุ่งวิไล ลุงเพชร และพระเดชพร้อม ครอบครัว มาแบ่งปัน บอกเล่าถึงความในใจถึงความภาคภูมิใจ ในการสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ ในครั้งนี้ครับ เลือดแม่พ่อเข้มข้นสู้ทนท้า ถ่ายทอดมาถึงฉัน ทุกวันนี้ ท่านตรากตรำงานหนัก ยากเหลือดี ไม่เคยมียอมแพ้อย่างแน่นอน แม่พ่อให้ยึดมั่น กตัญญู ยืนหยัดสู้ด้วยหวังคำสั่งสอน เพื่อสังคมเพื่อชาติ ราษฎร ทุกห้วงตอนพร้อมให้ใจประชา จะไม่ยอมหวั่นไหวในสิ่งผิด ถึงเลิศฤทธิ์ยิ่งใหญ่ในยศถา หากคดข้อใจต่ำขาดธรรมา จะขอท้าทายสู้ให้รู้กัน เป็นนักรบด่านเถื่อนเหมือนด่านหน้า ยอมฝืนฝ่าลมแรง กำแพงกั้น เพื่อปกป้องผองชนคนทำงาน หากินวันต่อวันปั่นครอบครัว หากมีเหลือบริ้นไรมาไต่ตอม เกรียงไกรพร้อมขับไล่ ไม่เกลียกกลัว พร้อมยกย่องคนดีที่สร้างตัว ป้องคนชั่วนั้นอย่ามาแผ้วพาน ขอขอบคุณเพื่อนพ้องอีกน้องพี่ ทำวันนี้เพื่อสร้าง บรรทัดฐาน ให้คนดีมีสุข ทุกประการ และเจือจานทุกคนพ้นผ่านมา ได้ปลูกบ้านหลังใหม่ให้แม่พ่อ ที่หวังรอเนิ่นนานด้วยฟันฝ่า ให้แม่พ่อได้เห็น เช่นวาจา รักศรัทธา พ่อแม่นี้ ที่สุดใจ อีกทั้งญาติพี่น้องประคองมั่น ยังรักกันเหมือนเก่าเอาใจใส่ ช่วยดูแลแม่พ่อมาชะราวัย เอาหัวใจใกล้ชิดคอยติดตาม เพราะความดีจริงแท้แม่พ่อสร้าง ช่วยปูทางเลือกให้ได้หล้นหลาม กล่าวความดีหมื่นพันล้านถ้อยคำ ที่ฝังจำใจลูก ด้วยผูกพัน ในโอกาส ที่ได้มี เวลา อันเพียงน้อยนิด ที่พ่อกับแม่ เหลืออยู่กับลูกๆหลานๆเสมือนหนึ่งเป็นพระในบ้าน ที่ให้ลูกหลานได้ปรนนิบัติพัดวี ขอให้ท่านได้อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกลูกหลานหลาน สืบตลอดไป สาธุ